สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่มินิคอนเสิร์ต Dance Go What is Love รักคืออะไร
เย้
เอ๊
อ้าวนี่ไม่ใช่คอนเสิร์ตไบเนสเหรอ
เออ บ้า แล้วไง
อันนี้ฉันมาผิดงานเหรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น อ๋อถูกแล้วครับก็ขอส่
ใช
วัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่ๆน้องๆทุกคนที่น่ารักในวัยกระเตาะกระแตะนะครับยังเป็นวัยแตกสาวแตกหนุ่มกันอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะ ถูกเพราะว่าไฟเรามองไม่เห็นตีนกา
เออ
บ้า ไม่มีไม่มีเราพูดถึงเรื่อง
ว่าไปอ่ะสวัสดีเนสอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ว่าไป สวัสดีค่ะพี่ก้อง
เป็นไงบ้างอ่ะอัปเดตงานกันหน่อยอัปเดตงานงานแล้วก็ต้องมีเรื่องชีวิตชีวิตก็ต้องมีความรักไงอยากรู้ไม่ได้เจอกันนานไง
คะ อ่า อ๋อ ตกหลุมอากาศค่ะก็ช่วงนี้นะคะเนี่ยก็มีเพลงนะคะ
เออ
เพลงแห่งหัวใจค่ะ ใครยังไม่รู้จักคะ ไม่มีโอ้ยเงียบเลย
เงียบ
ก็ไม่มีไงไม่มีใครที่ไม่รู้จักเพลงนี้ใช่
อ๋อไม่มีอ๋อ โอเค
แล้วก็เป็นพิธีกรอยู่
มันก็ต้องเป็นเพลงคู่กันว่าถ้าใครรู้จักเพลงแห่งหัวใจแล้วต้องรู้จักเพลงอย่าเพิ่งเซโนด้วย
ฮะ ใช
ใช่ป่ะเออ
่ แหมทีนี้แหละกรี๊ดกันจัง
เออ
โอเค ค่ะ แล้วก็มีเป็นพิธีกรค่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่าย Full House
ฟูเฮาใช่ไหม
Full House
อ๋อฟูเฮาส์โอเค
ค่ะ โอเค แต่แต่ว่าเดี๋ยวจะเพิ่ง ตอนนี้พูดถึงเรื่องของเนทแล้วใช่ไหมแล้วน้องเนทคิดว่าตอนนี้ฮิตมากในโลกละครโลกจอทีวี
ใช่
ใครไม่รู้จักคุณชายไหมคะ พวกคุณชายพวกอยู่ในวังอ่ะ มีใครรู้จักมะ รู้จักใช่ไหม
ยัง
ทุกคนตื่นหรือยังคะ
เอางี้ก่อนที่ทุกคนจะตื่นมันต้องมีของรางวัลมาล่อไง
ฮะ ฮะ
ใช่วันนี้บ้าน บี เอ็น รวย
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยรวยๆเราแจกของฟรีกัน
คือสวยและรวยมากไงบ้าน บีเอ็น
มาก
เออสวยและรวยมาก
อ๋อ ต้องพูดอย่างนี้ถึงกรี๊ดกัน
ใช
โอเค
่
สวยรวยมากเลยค่ะ
ใช่
โอเค
เอ อ
ตอนนี้เราจะมาจับของรางวัลใช่ไหมคะเป็นของรางวัล
ใช่ครับ บัตรสองพันห้าร้อย
บัตรสองพันห้า
บาทครับผมเป็นของที่ระลึกนะครับวันนี้คอนเสิร์ตบ้าน
ใช่แล้ว
บี เอ็น ก็ต้องมีบอกว่าของที่ระลึกเป็นรูป บี เอ็น ที่อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นอย่างดี
แย่ ให้ใครจับคะ ให้หนูจับใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะให้หนูจับไปแหละ
จับนะ
เจ็ดรางวัลด้วยกันอ่ะแต่ว่าเราจะมีของรางวัลใหญ่ก็สองรางวัลเอานี้จับเป็นร่มก่อนละกันร่มห้ารางวัล
ร่มห้ารางวัลค่ะ หนึ่ง
บนท้องฟ้าไม่มีอะไร
สอง สาม
แน่นอน
สี่
โหหนูจับถี่มากลูกหนูจับทีเดียวห้าอันเลยโอเค
ห้า ห้านะคะ อันนี้รางวัลร่ม ต่อไปรางวัลใหญ่
อ่ะ เดี๋ยวก่อนหนูไม่ประกาศเหรอหนูประกาศก่อนสิลูกประกาศก่อนให้เขารู้กใครได้
เอาเปิดก่อน ไม่รู้ หนูอยากจับเลย
ใจเย
โอ็เค
นๆอย่าเพิ่งแจกรูปคู่ไบเนสเรื่องไว้ก่อน
โอเค โอเค
วันนี้อยู่กับพ่อก่อนอ่ะ
ค่ะ
อ่ะรางวัลแรกหมายเลข
รางวัลแรกที่จะได้รับ
เต้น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 
ได้แก่ E
ทำไมพูดไม่สุภาพอ่ะ
อ้าว ตัว E
อ๋อตัว E โอเค
ภาษาภาษาอังกฤษ
A
E
E
สิบเอ็ดค่ะ
E สิบเอ็ดครับ E สิบเอ็ดอยู่ตรงไหนเอ้่ย
เย อยู่ตรงไหนเอ่ย อะไรนะคะ
อ่ะดนตรีอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวรับหลังเลิกงาน
อ๋อโอเครับหลังเลิกงานโอเคอ่ะต่อไปมี E สิบเอ็ด
ต่อไป
นะครับ
ค่ะ
รางวัลที่สองสำหรับร่มครับ
โอ้โหพับนะเชียร์พับนะ ต่อไป
ต่อไป
B
บาย
ไม่
เอาไม่ใช่
อันนี้ก็ตัวอักษรเหมือนกัน
อ๋อโอเค
B สิบค่ะ
เย้
จำไว้นะ แล้วมาทวงของรางวัลนะตอนเลิก
E สิบเอ็ด B สิบ
ใช่รองต่อไปค่ะ C สามค่ะ
C สามครับผม C cat ครับอ่าโอเค
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเร่งนะเดี๋ยวเราจะเร่งนะเพราะเราอยากรู้รางวัลใหญ่แล้ว ต่อไป B
บาย
B
อ๋อ B B
แม่ B
โอเค
สิบสามค่ะ
B สิบสาม
ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะใครจะได้ร่มช่วงนี้ฝนตกเอาไปกางไว้ ต่อไป แถวนี้แถวเริ่มต้นเลย
จ้า
แถว A
A อยู่ตรงไหน A แถว A อ่าแถวข้างหน้าได้เลยจ้า
A A A เจ็ดค่ะ เย้ ใครโชคดีเอ่ยโชคดีใช่ไหมโอเคเลยต้องขอพวงของรางวัลนะโอเค
อ่า อ่าต่อมารางวัลใหญ่สองรางวัล
จริงๆไม่อยากแจกเลยสวยมาก
ฟินมากฟินมากจริงๆ
รูปสวยมากจริงๆเอาคู่เลยว่าต้องจับเป็นคู่อ่ะ
อ่ะคู่
โอเค
อันนี้เป็นคู่ของ
คนที่จะได้รูปภาพกรอบรูปของ
ครับ
บี เอ็น นั่นเองนะคะ
บี เอ็น อ่ะอยากได้เหมือนกันนะ
โอ้ยแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
ลุ้นน่ะ คนที่ได้กรอบรูปบ้าน บี เอ็น ได้แก่ B
อา B ด้วย
โอ้ยออกบ่อยแล้วเกิน B เก้าค่ะ
บี เก้า ของรางวัลใหญ่นะครับของรางวัลใหญ่
ใช่จะบอกว่ารูปสวยมากจริง สุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
ใครจะได้ไปรางวัลใหญ่ แถว E
E
E เจ็ดค่ะ
E เจ็ดครับผม
ไม่สุภาพเลย
อ่า บี เก้า กับ อี เจ็ด ของรางวัลใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามารับหลังหลังเลิกงาน
โอเคเมื่อกี้ถามถึงเรื่องคุณชายค้างไว้
ค่ะเดี๋ยว
ได้ดูได้ดูบ้างหรือเปล่าทุกคนได้ดูไหมครับคุณชายจุฑาเทพ
หนูดู
แน่นอนเออ
ชอบอย่าเพิ่งชอบคุณชายที่เท่าไหร่คะ คุณชายที่หก ไม่มาหรอก หก หกล้มจน เมาเมาไม่อยู่เมาได้เมาได้แต่ถึงว่าคุณชายที่หกไม่มาเรามีคุณชายที่เจ็ดค่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่นก็คือ ชายแคระค่ะ
เป็นดีๆอย่างเขาไม่ได้เหรอรัชชานนท์อะไรอย่างเงี้ยรณพีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ทำไมต้องเป็นชายแคะด้วยคะ
เราเราต้องสร้างเอกลักษณ์
อ๋อเป็นเอกลักษณ์โอเค
ใช่เอกลักษณ์คือชายแคระที่เจ็ด
โอเค
โอเคค่ะถ้างั้นขอมอบเวทีนี้ให้แก่คุณชายเลยค่ะเดี๋ยวกลับเข้าไปเตะบอลแล้วนะคะ โอเค
คงไม่ต้องบอกนะครับว่าผม